สวัสดีครับ เราก็มาชมเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงรัชเก้าของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการผลิตนะครับ ราวๆเจ็ดสิบหกล้านนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ จะถามว่ามีราคาไหมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ นอกจากเป็นพระเศียรตรงกับพระเศียรขวางนะครับ อันนั้นถึงจะมีราคาหลักร้อยยันหลักพันนะครับ แต่ถ้าเหรียญปกติแบบนี้นะครับ ไม่มีราคานะครับ ก็มีราคาแค่หน้าเหรียญนะครับ ไม่มีราคาอะไรที่สูงมากกว่านั้นนะครับ ด้านหน้านะครับพ่อหลวงรเก้าของเรานะครับ นอกจากที่ปีที่มีราคาเลยนะครับ ดูแค่ปีพศก็มีราคาก็คือปีสี่หก ปีสี่ศูนย์นะครับ เต็มที่ก็มีราคาแค่หลักหมื่นนะครับ เพราะเหรียญห้าที่จะมีราคาหลักแสนหลักอะไรไม่มีหรอกนะครับ